ท่านสาธุชนพทธบริจาีทั้งหลายและบรรดาลูกหลานที่รักวันนี้ก็มาพบก,กันในเรื่องของมโหสถบัณฑิตตามที่กล่าวมาแล้วว่าโมโหสถบัณฑิตถึงแม้ว่าจะเป็นคนดีมีปัญญามาก <c oughs> ทำความดีทุกอย่างท้างนามอนซึ่งเป็นปัญญาสองคนเป็นคนดี แต่ก็ยังมีเจ้าเท่าอปรีที่มีความอิจฉาศีาให้สองคนนี้ไดรับความทุกข์แต่ความจริงบัณฑิตขึ้นชื่อว่าบัณฑิตลูนหลานที่รักจงทำตนของตนให้เป็นบัณฑิตอยู่เสมอแล้จงอย่าทำตนเป็นคนผ่านขึ้นชื่อว่าบัณฑิตแปลว่าคนดี ทำ่าดีในที่นี้ต้องดีตามกฎหมายของบ้านเมืองดีตามประเพณีนิยม <c oughs> ดีตามหลักศีลธรรมดีตามกฎข้อบังคับและก็ดีตามคำสั่งของบิดามารดาให้ครูบาอาจารย์ที่ดีสำหรับครูบาอาจารย์ในลูกหลานที่รักส่วนใหญ่ก็เป็นคนดี ต่เวลานี้มีครูบางประเภทที่คิดจะทำลายล้างระบบประเพณีการปกครองของประเทศชาติมนอยู่ถ้าครูประเภทนี้ครูไม่ดีจงอย่ารับฟังรับฟังแต่เพียงว่าประเทศไทยก็เราทรงความเป็นไทยตลอดมาในสมัยรัชาการีห้ขึ้นเหนือจากนั้นขึ้นไปถึงสมัยของพระองค์ประเทศไทยเคยมีทาตุ หมายถึงว่ามีคนต้องตกอยู่ในสภาพเป็นทาสของบรรดาบุคคลที่มีเงินแต่าคนที่เป็นทาสเองไม่มีความอิสระภาพต้องมีความเป็นอยู่ตามคําสั่งของเจ้านายเสมอเจ้านายจะเอาอยัางไงก็ต้องทำํำตามนั้นป่วยไข้ไม่สบายเขาใช้ก็ต้องทําถ้าไม่ทําเขาก็ลงโทษ ถูกเคี่ยนถูกตีถูกล่ามโซ่แต่ว่าท้าสมัยนี้ที่เขาบอกว่าพยายามจะปลดแอกเกา่าแล้วก็เอาแอกใหม่เข้ามาสวมคอจเจ้านายสมัยนี้เขาไม่ใช่เคี่ยนไม่ใช่ตีไม่ใช่ล่ามโซ่ถ้าผิดคําสั่งของเขานั่นก็หมายถึงความตายฉะนั้นลูกหลานทั้งหลายจงอย่าโมเมาประคับคำโฆษณา จงใช้ปัญญาอย่างมโหสถบัณฑิตบัณฑิตบัณฑิตเป็นคนมีปัญญามโหสถถึงแม้ว่าไม่มีความผิดแต่ไม่ถูกกล่าวโทษก็ต้องหลบไปก่อนเป็นระก,การที่สองเมื่อกลับเข้ามาในพระนครในเฝ้าพระราชามโหสถบัณฑิตก็ไม่เคยจ่วงจับด้วาจาที่หยาบคายรือใส่ร้ายใครทั้งหมด อาการเช่นนี้ขอมรรดาลูกหลานทุกคนฟังแล้วก็ยังจำจำแล้วก็ยังคิดคิดแล้วก็ปฏิบัติตามลูกหลานทุกคนจะเป็นคนดีต่อจากนี้ไปก็มาพูดถึงเรื่องของมโหสถบัณฑิตในเราเท่าเรื่องของมโหสถบัณฑิตนี่ก็มีเจ้าสี่เท่าสารพัดคิด เขาก็เริ่มมีพิ่ตลอดมาลูกหลานจงรับฟังไว้นะว่าไม่ช้าอาจจะมีการเลือกผู้แทนรัษดรหรือว่าขณะที่รับฟังนี้อาจจะมีแล้วก็ได้หรือว่าไม่มีก็ฟังข่าวคนให้ข่าวบางทีก็จะกล่าวว่ารัฐธรรมนูญฉบับนั้นไม่ดี ลรวจะทำโนนฉบับนี้ไม่ดีคณนะรัฐมนตรีคนนั้นไม่ดีคนนี้ไม่ดีแล้วต้องดูคนพูดว่าคนพูดเนะี่ยเคยทําความดีมาแล้วหรือยังแล้วเคยสร้างความร่วมจมใแก่ประเทศชาติไปแล้วหรือยังสมัยที่เขาเคยเป็นรัฐบาลสมมติว่าถ้าเขาเคยเป็นรัฐบาลเขาเคยสร้างความดีหรือว่าสร้างความชั่วมาแล้ว แต่คนไหนเคยสร้างความดีมาแล้วเราก็เลือกคนนั้นคนไหนสร้างความชั่วมาแล้วเราก็ไม่เลือกคนนั้นเพราะอทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเงินดาวเงินเดือนเบี้ยเลี้ยงเงินพิเศษที่เขาได้มันเป็นภาษีก่อนเขาบิดามารดาเขาโลกหลานที่รักต้องเสียไปเป็นนั้นว่าเราไปจ้างเขาเป็นเจ้าเป็นนายจ้างเข้ามาข่มเหงเราจ้างเข้ามาข่มขู่เรานี่ไม่เป็นประโยชน์ สำหรับคนที่จะมารับเลือกไปสมาชิกสภาผู้แทนนักสนนก็เหมือนกันถ้าเราเลือกคนดีเข้าไปมันก็มีผลดีสำหรับเราถ้าเราเลือกคนเลวเข้าไปความย่อยยับมันเข้ามาทั้งเราฉะนั้นคนที่โอ้อวดว่าจะทำโน่นทำนี่ทำดีอย่างนั้นทำดีอย่างนี้ก็จงอย่าเลือกเข้าไปจงเลือกคนที่คิดก่อนพูด คนที่พูดก่อนคิดจงอย่าเลือกทีนี้มันจะให้ดูตัวอย่างของคนที่เลือกเข้าไปไม่ดีแต่เทว่าแล้วก็สร้างเหตุร้ายให้แก่ตัวอย่างกับพระเจ้าวิเทยียราชบรมกษัตริย์ก็บาดเท้าเธอก็เลือกวันณิตทั้งสี่ซึ่งเป็นคนไม่ดีมาแนะนำมาเป็นครูบาอาจารย์ คนด้าวสีนี้เป็นคนไม่ดีจริงๆหลวงปู่จะให้นาำเขาว่าเจ้าเท่าสารพัดพิษพิษที่มันกันแดาวันแล้วลูกหลานก็จะเห็นว่ามันเต็มไปด้วยความอิจฉาดิหยามีการคิดคดทรยศดีไมด่ดีมันอาจจะคิดว่ามันอยากจะเป็นประธานาธิบดีหวังความเป็นใหญ่แต่นั่นแสดงนความโง่องของมัน ดูตัวอย่างต่อไปในตอนนี้ทางข้อเรื่องว่าเจ้าเท่าสารพักพิดิดทรยศเพื่อมีว่าเจ้าเจ้าบัณฑิตทั้งสี่มีเสนกเป็นตัวเป็นเป็นหัวหน้าเมื่อมองให้ความรุ่งเรืองขาาองมโหสถมีเนื้อกว่าตนเช่นนั้นทั้งนี้ก็เพราะว่าตัวคิดจะฆ่าเขา คิดจะข้าผหัวมันเสียแล้วก็เอาเมียมันแต่ความคิดเช่นนั้นไม่สมําเร็จผลในที่สุดก็กลายเป็นมโหสถนี่รุ่งเรืองกว่าตนราชาสมพระราชทานยศใหญ่สมบัติใหญ่จึงมันนั่งภาษา,าหาเรลยว่านี่พวกเราบัดนี้จะโมโหสถแทนที่มันจะตายตามที่เราคิดกันไว้ แต่เราเองกลับได้รับความอับอายขายหน้าอย่างนหนักเพราะนางอมอนเป็นสําคัญนี่ตัวแทนเขามาันนําเมียเขามัก็สําคัญเจ้ามโหสถที่ก็สําคัญเวลานี้พวกเราอับเฉาลงไปทุกวันจะทําอย่างไรกันดีเมื่อภาษาหารุกันแล้วท่านเสนยนจกไล้พูดว่านีหัวหน้าใหญ่นะเจ้าหัวหน้าสาร,รพัดพิษ เรามีใบายอย่างหนึ่งคือว่าเราทั้งสี่คนนี้พากันไปไปมาหาไปไปหาหมโหสถด,ด้วยกันแล้วก็ถามโมโหสดดูดูว่าขึ้นชื่อว่าความลับคนจะบอกกับใครใช่ไหมถ้าโมโหมสถบอกว่าไม่ควรบอกกับใคร เราก็จะกราบทูลกับราชาว่ามโมโหสดนี่ทำตนเป็นข้าสศิษแ์กพระองค์อุบายนี้พวกเราจะเห็นเป็นยังไงมาแล้วไหมล่ะเห็นแล้วหรือยังว่าเจ้าเท่าสรารพัดพิศเ่ยมันมีพิศทุกอย่างโลกหลัานะี่รักทิกเพื่อมันมีมากจริงๆอฟังกันต่อไปบรนดาจะหายดังสาม ฉันเรียกว่าบัณฑิตเั้งสามนั่นนะตอนนี้อย่างนี้เขาไม่ได้บัณฑิตแต่เขาเรียกคนผ่านเจ้าบ,บัณฑิตเั้งสามก็เองชอบถ้าหมายความว่าเจ้าบ,บัณฑิตเั้งสามนี่เราเป็นขุนปลอยพย,ยกักเหมือนกันคนน้าว่าอย่างไงก็ว่าอย่างนั้นว่าไราว่าตามกันบรรไรยก็บรรเลยได้กันดีก็ดีได้กันเขาก็สามัคคขีกันดีใ่ความสามัคคขีเพื่อความบรรไรยในโลกหลังที่รับจงจําไว้นะ เราจงเป็นตัวตัวของตัวเองไว้เสมอใช้ปัญญาใช้ความคิดใช้หลักวิชาแต่หลักวิชานี่ก็จะมาหลังความคิดใช้ปัญญาซะก่อนใช้ปัญญาพิจารณาว่าเราคนจะทํายังไงมันจะดีใคร่ครวญให้ก่อนใคร่ครวญแล้วจึงใช้หลักวิชาขม้ยมาช่วยไม่ใช่ว่าจะเอาแต่หลักวิชาอย่างเดียว เห็นค้าว่าดีตามหลักวิชาก็ทําไปหลักวิชาที่เราเรียนมานะ่ะบางทีไปปฏิบัติงานเข้าจริงๆมันใช้อะไรไม่ได้หรอกมันต้องใช้ประสบการณ์ในเหตุการณ์ปัจจุบันเข้ามาช่วยเหลืออย่างที่เขาว่านั่งคิดเพ้อฝันว่าถ้าประเทศไทยเราเป็นคอมมิวนิสต์ได้จะดีมากความจริงลทัทธิคอมมิวนิสต์เป็นลทัทธิชาติคนทั้งชาติเป็นท่ายขงขงบุคคลกลมน้อย ทรัพย์สินนั่นหลายที่ได้มาคนกลุ่มน้อยเขาไปใช้หมดคนทั้าประเทศเป็นท่ายของคนไม่กี่คนแล้วจะกินจะอยู่จะนอนจะพักผ่อนไอ้นี่มันเรื่องของเขาสั่งทท้งนั้นเราไม่มีสัมภาพไม่ใช่ของดีคุยกันต่อไปจเจ้าขุนลอยพยักทางสามจะได้เห็นด้วยจะได้พากันไปหามโหสถไปหมดเอกันทั้งสี่คน ขันขึ้นไปบนเรือนเห็นมโหสถกำลังนั่งอยู่เซนกจนิณีพูดว่าท่านบัณฑิตเข้า่าเจ้าขอการถามปัญหาสักข้อนึงเท่านเะานุญ,ญาตไปเพราะว่าสถบัณฑิตก็กล่าวว่าท่านอาจารย์ท่านอาจารย์ก็มีอายุมากกว่าผมแต่ความจริงท่านอาจารย์นี่จะมีสภาพทัศนว่ากันไปก็คล้ายกับบิดาของผม เชินท่านอาจารย์จะถามอะไรก็เชิญถามได้ตามอาธัธยาศัยท่านเสนอกอยู่ในถามว่าคนที่ชื่อว่าเป็นบัณฑิตควรตั้งอยู่ในธรรมอะไรธรรมก็คือความดีในรูนหลามที่รักพอดีจะงงไอ้ไอ้คำว่าธรรมธรรมนี่อะไรก็ความดีแห้มาขอคนัณฑิตก็ตอบว่าควรตั้งอยู่ในความดี หมายความบัณฑิตนี่ควรักษาความจริงทุกอย่างเช่นชื่อว่าสิ่งที่ไม่จริงบัณฑิตจะไม่กล่าวมาเสียนกที่ในตั้งปัญหาถามไปว่าต่อไปว่าผู้ตั้งอยู่ในความจริงแล้วควรจะทําอะไรต่อไปเนี่ยเป็นปัญหาของเขานะเขาไม่ถามตรงไปตรงมาท่านมโหสถก็ตอบว่าควรสวงหาทครับ ท่านเสนก็ถามต่อไปว่าได้ทรัพย์แล้วควรจะทำอะไรท่านมหาอุสถตรงตอบว่าเมื่อมีทรัพย์มาแล้วก็ควรจะคบมิตรในการอุทิศทรัพย์ของตัวที่มีอยู่เป็นเครื่องเกือ้อกูลกับมิตรที่ก็มีความยากจนหรือว่ามีความขัดสนใดนๆในถ้าไม่เกินมีสายของเราเราก็ควรจะส่งต่อเขา อันนี้รูปหลานที่รักต้องจําให้ดีนะจ๊ะจําไปแล้วแล้วก็ประคิดตามคิดตามแล้วเอาไปปฏิบัติท่านเซน้องจะเนถามต่อไปว่าการครบมิตรเมื่อครบมิตรแล้วควรจะทําทอะไรต่อไปอีกท่านมห้อยนก็ตอบว่าควรเรียนความคิดความอ่า,ขอานขจักมิตรหมายความว่าความรู้สึกก็ดี ความคิดเห็นขบันดาไม่สหายก็ดีเราควรศึกษาว่าเพื่อนข้อเราในคิดดีหรือว่าคิดชั่วถ้าคิดชั่วเราก็โตออกห่างคําว่าโตออกห่างก็หมายความว่าเรายังคบค้าสสมาคมอยู่แต่ว่าเราไม่ยอมปฏิบัติตามไม่เหมือนในเมื่อเขาเพียงแค่คิดแต่ว่าเขาจะลงมือทาความชั่นเราไม่ยอมปฏิบัติตามเด็ดขาด ท่านเซนนอกในฐานว่าการเรียนความคิดความอ่านจากมิจไดแล้วก็ยังควรทําอะไรอีกหมายความในเมื่อเราเข้าใจอุปนิสัยของเพื่อนแล้วควรจะทํำยังไงต่อไปท่านมหอหวส่วนตัวว่าถ้าเราถ้าความคิดอ่านที่ได้จากมิรเป็นความลับก็ไม่ควรจะบอกความลับนั้นแก่ใคร เหมาะใจไหมเหมาะใจไหมเขาต้องการจุดนี้แต่ว่าเขาถามอ้อเป็นอนุบันดิตทั้งสี่ดีใจที่อมบายชัานตนสำเร็จทีนี้กลากลับกันมาแล้วก็คิดว่าเห็นความปีน,น่ายของโอโหสดเย็ํรำไรแล้วเห็นไหมไอเจ้าเท่าสารพัดคิดเนี่ยมันไม่เคยจะคิดไป ความจริงเโาสดเป็นมิ่งขวัญเขามาเทศคนที่มีสัญญาเขาพูดจริงเขาทำจริงแต่เวลานา้ําท่วมคนทุกคนที่เขาทำงานตั้งแต่ต่ำถึงสูงทํางานในความหวงใยประชาชนสมกับการที่เราเสียภาษีอก่อนออกไปแต่ก็จะมีคนจังไรบางคนไปกล่าวโทษว่าคนที่ทำงานเขาทำงานทำไมดี ซึ่งต่างกับสมัยของตัวเมื่อสมัยขั้ตัวเนี่ยความระยำละสาสายไม่เกิดขึ้นทุกอย่างแม้แด่การเผาสถานที่รายการทําลายวัตถุทางรายการก็ไม่ผิกดกฎหมายนี่คนจังไรประเยทนี้ลูกหลานที่รักจงยาน,นำเอามาเป็นตัวอย่างในการประพฤติดูตัวอย่างในสมัยที่น้ำท่วมีนใครบ้างเขาเขาทำกัน เวลาดึกดึกเดืนเดืนคนที่มีอำนาจสูงสุดในการบริหารออกตรวจงานสาั่งทหารทำงานกันทุกอย่างเหน็ดเหนื่อยก็นับรการทั้ง่วงเขาทำกันอย่างนี้แต่ก็ยังถูกเจ้าคนระยำนิยำนินทาอยู่ตลอดเวลาคนพูดกับคนทำรูกหลานที่รักมันไม่เหมือนกันการทำงานทุกอย่างใหผลสำเร็จร้อยเปอร์เซ็น์มันยาก แต่ว่าจะคนพูดมากแต่มันไม่ทำเนี่ยมพัพก,ก็จี้ตรงนั้นจี้ตรงนี้เอาเข้าจริงๆตัวเองก็ทําอะไรไม่ได้คนดานประชาชนนับแสนต้องลำบากยากแค้นเพราะใครเพราะว่าเจ้าเท่าสารพัดพิธเั้าสี่นี้มันทําไว้นั่นก็คือคิดตรยศตองโมโหโสดโมาหโสดต,ต้องไปจากประเทศนี้แล้วเมื่อไรเมื่อนั้นแหละ ระเท้จะเต็มเรืยความทุกข์คนนิย่าจนก็จะมีแต่ความลำบากเจ้าเท่าสรพัดพิษมันมีจิตเสียาไม่ต้องการเห็นใครได้ดีเป็นอันว่าเจ้าเท่าจังสีเห็ความพินาศของโอหสเจริรรำไรแล้วขั้นกลับมาถึงจึงตรงเข้าไปเฝ้ากราชาทันทีเส้นกเลราบคุณว่าขอเนชะใต้ฝ่ารองตรีปรบาดปกเก้าปกหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าข้าพระพุทธเจ้าทราบมาว่าโอ้โหสดคิดขบถต่อพระองค์พระเจ้าค่ะนี่ยังไม่พอนะหาว่าเขาก็โมยของมาแล้วมากราทพนักที่ขบถอีกพระเจ้าวิเทหราชได้ทรงสนับชนิดตัดถามว่าชนีดตัดข้าม,มานนี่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 ตาเสนนก แนกเสเฟรแกหยุดพูดนะพ่ยาพูดว่ามะโหสดกับเรากับเราต่อไปอีกแกสี่คนเนี่ยฉันเชื่ออะไรไม่ได้แล้วฉันมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะอาศัยมโหสดมิฉะนั้นก็ถูกเทวาดาลงโทษถึงความตายแต่ความเป็นบัณฑิตของแกนี้ไม่ได้มีความหมายนะ ปัญหานิดเดียวเท่านั้นก็แก้ไม่ได้ถ้าทําไมจะมาแจ้งว่าโอสถกิดเธอยศเป็นขบุกรองเราท่านบันดเดจ้าสี่ี้กราบทูลว่าขอเดชะพ้าย,ยามากุณกลา่าพวกข้าพปะพุทธเจ้าเจ้าสี่ขอยืนยันว่าการคําที่กราบทูลไปนั้นเป็นความจริงทุกประการดี่ยวคึ้น าาหาก่วยทรงเชีย่ยก็ด้โปรดถ,ถามออโมโหสดตัวความรับของเขาเขาควรบอกแก่ใครถ้าเขาไม่เป็นขบทตอบกระอ์เขาก็จะกราคทูลว่าควรบอกแก่คนนั้นนั้นถ้าเขาเป็นขบทเขาก็จะกลาบทูลว่าไม่ควรบอกแก่ใครทั้งหมดตอเมื่อทําการสําเร็จแล้วจึงควรจะบอก ดังนี้แหละพราะุทธเจียวข่าข้าพระองค์จริงถ้าหากว่าพระองค์ทรงถามอย่างนี้แล้วพระองค์ก็จะหมดสงสัยจะเชื่อข่ามาพุทธเจ้าห็นไหมดูแผงเขาไอ้เท่าสารพัดพิษที่มีคิดเธอยศทำลายชาติทำลายกษัตริย์ทำลายประชาชนมันเป็นคนมีเลื่อนเหลี่ยมต่างๆหาเรื่องร้ายให้เขาฟังกดเขาต่อไป เมือ่อพระเจ้าวิเทียราชทรงรับคำว่าคือเอเถเราจะลองถามมโหสดดูและจะได้สั่งให้ไปรียกมโหสถเข้ามาเฝ้าขั้นมโหสถเข้ามาแล้วพระองค์จะจน้ตัดถามในที่ประชุมมันดิตทั้งห้าว่าบุคคลที่ควรจะเปิดเผยความลับกันได้กับใครเสนกิว่าอีกคราวนี้นะเราจะให้พระราชา ร่วมความคิดถึงกัเราก่อนเนจนนกจินตกราบทูลก่อนคิดแล้วเขากราบทูลว่าข้าแต่พระภูมิบานภูมิบานในบานหนึ่งครับเรารักษาภูมิเอวประเทศคือปืนแ่นดินข้าแต่พระองค์ผู้รักษาแผ่นดินล้วกันนะเจ้า,าไทยข,ข,ข้าพระองค์ขอขอพระองค์ทรงตัดเปิดเผยเจนเหล่าข้าพระองค์ก่อนว่า ความรับเป็นคนจะเปิดเผยให้แก่ไทยก่อนทั้งนี้เราข้าพระโอค์จะขอฟังความคิดเห็นของพระองค์และจะกลาบทูลให้เป็นที่พอพระไทยภายหลังพระเจ้าค่ะพระเจ้าวิเทยรารัติ่งได้ทรงรั่า่าความรับนี้ัญญาที่มีความซื่อสัตย์ต่อสามีใช่ไหม เป็นที่รักของสามีสามีควรจะเปิดเผยความรักกับพัญยาแต่ความจริงพัญญานี่มีหลายประเภทแต่พ,พ,พัญญาเสมอได้เพื่อนเป็นพัญญาเสมอได้ดีเสมอพัญญาเสมอได้แม่พัญญาเสมอได้อสรพิษคืองูร้ายคือเมียนเล่าใจขัวแต่ว่าพระราชาได้กล่าวว่าพัญญาเนี่ยาหรับพัญญาที่ดี สามีก็ควรจะเปิดเผยความลับกับปัญญาเสนลดีใจที่ประชาชมีความเห็นโลกกับตนเยี่นี้กล่าวถึว่าบุคคลที่ควรเปิดเผยความลับบุคคลที่ควรเปิดเผยความลับแก่สหายที่ร่วมสุขร่วมทุกข์มีอุปการะคุณแก่ตนซึ่งที่ว่าความลับเนี่ย ควจะเปิดเผยกับเพื่อนที่รักที่ร่มรับพระราชายึนกระทั้งภุสสาวาอาจารย์ภูุสสาท่านมีความเห็นได้ยังไงเพราะความลับที่เรามีอยู่เนี่ยเราควรจะบอกกับใครท่านภูุสสาก็กราบทนว่าบุคลคลในควรเปิดเผยความลับก็ได้แก่พี่ชายเดียวกันพี่หรือน้องชายที่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม พระเจ้าวิเทยรราชจึนตัตตาท้ามกามินใต้จากามินว่าาตาจา์การมินหล่ะเห็นยังไงใต้จางกามินก็กล่าวทูลว่าความลับเรื่องควรจะเปิดเผยแก่บิดามารดาของตนหรือว่าแก่บทที่เป็นอนุชาตบทอนุชาตบทจะไม่มีความหม,มายกว,าวา่าคนบทคนนั้นมีความคิดเห็นตรงกับพ่อกับแม่ทุกอย่าง เจ้าท่านพระเจ้าวิเทหราชในถามท่านอาจารย์เทวินว่าท่านอาจารย์เทวินท่านจะมีความคิดเห็นปยังไงต่อความรับคุณจะเปิดเผยกับใครอาจารย์เทวินก็กล่าวคุณว่าบุตรควรเปิดเผยความรับแก่มารดาบิดาที่มีความรักต่อบุตรเมื่อเั้งสี่คนเขาตอบแล้ว พระราชาทรงทอดพระเนตรไปทางมะโหสุดแล้วว่าจับว่าพ่อมะโหสุดลูกรนะักเจ้าเห็นยังไงความลับที่คนจะบอกกับใครมะโหสุดจึงกล่าวทูลว่าขอเดชะใต้ฝ่าและออนธุรีเฉพาบาทปกลาปกาปกระหมอ่อมขึ้นชีอว่าความลับ เนื้อการซ่อนความลับไว้นั่นแหละเป็นความดีการเปิดเผยความลับไม่มีอะไรจะดีเลยบคุคคลผู้เจรจาเมื่อทําการยังไม่สาเร็จก็ยังไม่ควรเปิดเผยความลับกับใครต่อเมื่อการทําความสําเร็จแล้วนั่นแหละจึงควรจะเปิดเผยความลับโอ้โหสดจัด กระลากทูลแบบนี้ปันดิตสี่หาตึงคิดว่าคราวนี้สำเร็จสำเร็จเจ้ามโหสถเจ้าต้องเป็นขําบสถแน่เมื่อการนี้เรากราบทูลว่าเจ้ามโหสถไีมเอาลักขโมยของไปเราเสียท่ามันเคียงแล้วในคราวนี้มันบอกว่าความลับไม่ควรจะเปิดเผยับใไปถ้าทํางานสําเร็จเมื่อไรเปิดเผยเมื่นนั้นสําเร็จแน่สาเร็จแน่ เมื่อมโหสถกราบทูนจบพระราชาก็ส่งเส้าพระไัยมองดูหน้าเสนกเสนกก็มองดูพรัฐพักของพระราชามโหสถสสงเกตเห็นรัพักของพระราชาแสดงความไม่พอใจในการทิศการที่คนบนกราบทูนทั้งในหหงกิดียองเสนกกับพระราชาเช่นนั้นก็รู้ว่าอาจารย์หน้าสี ควจะกราบทูลยุโยงส่งเสริมพระเจ้าวิเท迦รัตที่เรื่องใดเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับเราไว้ก่อนเป็นแน่และปัญหาที่รายชาจะถามก็เพื่อทดลองเราการรับปยิกายนของเราช่างยุ่งยากใ้คอนอื่นจะจริงๆในโูงหลานที่รักเห็นไหมการอยู่กับคนนี้ต้องจําไว้นะว่ามันยุง่งไอ้คนนี้มันแปลว่ายุ่งคืนทาไป ยังไม่รู้ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันนะอีกเห็นจะต้องกลับก่อนคิดอย่างนี้แล้วโมโหสดที่ได้กราบถวายพระคมลาออกไปแล้วก็เดินไปเมื่อเดินไปก็คิดไปว่านี่นี่มันเรื่องอะไรกันนะคนหนึ่งบอกว่าควรเปิดเผยความรักแก่สหายที่คนหนึ่งคนบอกเปิดเผยความแล้วก็พี่ชายและน้องชาย อีกคนหนึ่งบอกว่าควรเปิดเผยแกบุตรคนหนึ่งว่าควรเปิดเผยแกมารดาละบิดาเรื่องนี้ถ้าคนเหล่านั้นเขจะได้ทากันมาแล้วเป็นแน่จึงได้พูดไปตามที่ปรากฏแกตนเอาละเป็นอะไรจะได้รู้ดีกนันในวันนี้แหละเราจะไปนั่งในถังข้าวใบ ทั้งข้าวใบใดมาใบใหญ่ใบที่อาจารย์นั่งสี่เคยไปนั่งปรึกษากันเพราะว่าเขาเคยไปนั่งกับมันถังข้าวนะหลังถังมเมื่อออกจากที่เฝ้าแล้วก็เดินมาถึงถังข้าวให้คนที่ติดตามมาด้วยนําเครื่องมาปูลาดปูลงแล้วก็เอาถังครอบไว้มอสโดเข้าไปนั่งอยู่ในถังลูกนั้น ก่อนจะเข้าไปได้บอกกับผู้ติดตามว่าถ้าอาจารย์ทั้งสีมาน่าราษากันเสร็จแล้วถ้าเขากลับไปให้ช่วยกันยกทางออกด้วยเป็นอนว่าบรรดาลูกหลานให้รักวันนี้มโหสถปณิช์จะจับผิดจะจับความคิดตะสืบความนักใจอาจารย์ทั้งสียอมทําตัวเป็นเน่ายินทั้งข้าวซึ่งมามรยกาศอับเิ็นที ว่าผลนี้จะมีเป็นเบือการใดเขาบรรดาลโลูกหลานนักทั้งหลายรอฟังในโอกาสต่อไปเพราะเวลานี้ก็หมดเวลาเสร็จแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พ่พัฒนานโมคลสมบูรณ์คุนผลจงมีแด่ลูกหลานที่รักทุกคนและบรรดาทางพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดี